ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ตามที่ผมได้ ย้ำอยู่เสมอว่าการยกระดับความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ย ในเรื่องของการสกัดกั้นยาเสพติดเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ การมาตรการหนึ่งเกี่ยวกับการยกระดับความร่วมมือระหว่างประเทศก็คือ การ เปิด สำนักงานปปส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้เปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้สำนักงานปปส.ได้ดำเนินการตัดไฟแต่ต้นลมมาครั้งที่สี่แล้วนะครับแต่เรายึดทรัพย์ทั้งสี่ครั้งนี้ประมาณกลมๆนะครับไม่ต่ำกว่าเกือบห้าร้อยล้านบาท แต่การในวันนี้เนี่ย เป็นการขยายผลจากการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สองนะครับเราเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีหกเจ็ด นะครับแล้วเราก็ในคราวนั้นเนี่ยเราออกหมายจับ พ่อค้ายาชาวเมียนมาซึ่งเป็นผู้สั่งการ นะครับที่ อายี่ซอนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เราได้เปิดปฏิบัติการ ทางภาคีเครือข่ายได้ทำการสืบสวนจับกุมเนี่ย มาตั้งแต่หนึ่งกันยาปีหกเจ็ด สิบเอ็ดพฤศจิกาปีหกเจ็ดจนรวบรวมพยานหลักฐานได้แล้วก็ขยายผลไปสู่การเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สอง รวมการเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สองกับรวมกับการขยายผลในครั้งนี้เนี่ยเรายึดทรัพย์เครือข่ายนี้ได้หนึ่งร้อยสิบห้าล้านบาทจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบสี่รายนะครับ ส่วนใหญ่ของกลางของกลุ่มนี้ก็ก็เรียนนะครับว่าของกลางที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นเป็นเคตามีน เคตามีนเนี่ยไม่ได้เป็นยาเสพติดที่แพร่ระบาดในเมืองไทยนะครับแม้ว่ามีการจำหน่ายที่เมืองไทยแต่ว่า อยู่ในภาวะที่รัฐควบคุมได้เคตามีนล็อตนี้ จะไปไต้หวันครับทางผอ.ปินซึ่งเป็นผอ.สำนักป้องกันและปราบปรามได้ได้ประสานความร่วมมือกับทางสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของไต้หวันยาเสพติดล็อตนี้จะไปไต้หวันนะครับ ในรายละเอียดของการจับกุมตั้งแต่เริ่มเปิดปฏิบัติการผมขออนุญาตให้ผอ.ปินได้นำเสนอแล้วก็ทางภาคีเครือข่ายได้ได้นำเสนอครับเชิญเลยครับ
ครับเอ่อเรียนเลขาธิการปปสแล้วก็ สื่อมวลชนเนี่ยนะครับ เคสนี้อย่างที่ท่านเลขาได้แจ้งไป มันเป็นเครือข่ายของนายอายี่ซอนะครับซึ่งเราได้ออกหมายจับจาก การปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เคสนี้สืบเนื่องจาก ชุดสืบสวนและภาคีเครือข่ายเนี่ยทำการ คัดรถจาก license plate นะครับก็จะมีรถกระบะนะครับขึ้นลงจาก กรุงเทพ ไปเชียงรายแล้วข้ามไปท่าขี้เหล็กเนี่ยบ่อยครั้งนะครับซึ่งในห่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทำมาแล้วไอ้เคสเนี่ยไอ้กลุ่มเนี่ยทำมาแล้วสี่ครั้งนะฮะได้ค่าจ้างก็ประมาณสัก ครั้งละสี่แสนบาท นะครับโดยยาเสพติดล็อตเนี้ยที่เป็นเคตามีนเนี่ยจะซุกซ่อนในช่องลับของรถกระบะนะครับซึ่งข้ามไปที่ฝั่งท่าขี้เหล็กเมียนมานะครับแล้วก็บรรจุซีลมาเรียบร้อยข้ามกลับมาเปลี่ยนทะเบียนแล้วก็ขับลงมาจนถึงพื้นที่ภาคกลางนะครับจะเห็นได้ว่าของกลางล็อตเนี้ยเป็นเคตามีนแล้วก็มีไอซ์แซมมาห้ากิโลซึ่งไอซ์เนี่ยไม่น่าที่จะไปต่างประเทศแล้วล่ะน่าจะแพร่กระจายอยู่ในชุมชนบ้านเราซึ่งติดมาด้วยนะครับแต่ว่า เคตามีนอย่างที่ท่านเลขาแจ้งไปก็คือไปไต้หวันนะครับเพราะเป็นที่นิยมที่ไต้หวันนะครับซึ่งคราวนี้เราสามารถยึดทรัพย์สินได้ไม่มาก สามจุดห้า ล้านเนื่องจากว่า กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มผู้ลำเลียงในเครือข่ายของไอยี่ซอซึ่งจากการสอบปากคำและสอบสวนเนี่ยเราจะออกหมายจับเพิ่มอีกสี่รายนะครับซึ่งเป็นผู้สั่งการแทนนายไอยี่ซอฝั่งนู้นนะครับน่าจะเร็วๆนี้นะครับความคืบหน้าแล้วก็จะได้นำเรียนต่อไปครับ
คือผมขอนิดเดียวเพิ่มเพิ่มเติมนี้ครับก็คือณขณะนี้การยกระดับความร่วมมือ ในการระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกับเรากับเมียนมาเนี่ย จะเริ่มเห็นแต่เมื่อเมื่อ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมครับที่ทางผบตรเมียนมาก็ได้ทำการจับกุมตัวผู้สั่งการคนไทยรายสำคัญคือนายเตชินกับนายฉมัง ก็ส่งตัวมาให้เรานะครับก็ก็เรียนว่าขณะนี้ ใน การปัญหายาเสพติดมันมัน มันบริบทของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยของโดยเฉพาะทางเมียนมาเนี่ยขณะนี้เมียนมาเนี่ยเขาได้บรรลุข้อตกลงนะครับโดยจีนเป็น เป็นผู้ เจรจาให้เมื่อต้นปีหกแปดนะครับระหว่างว้า กับกองทัพเมียนมาคือมีการเจรจาหยุดยิงนะครับที่เมืองคุนหมิงแต่นี้แบบบรรลุข้อตกลงนะนั่นก็หมายความว่า มัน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 ส่งผลทั้งดีและผลผลเสียครับผลดีก็คือทางเมียนมาเขาก็จะมีกำลังที่จะมาช่วยสกัดกั้นยาเสพติดที่จะบ่ายโฉมหน้ามาฝั่งไทยเราได้มากขึ้น แต่ผลเสียก็คือว่าด่านชายแดนที่อยู่ติดยูนนานมณฑลยูนนานว้าจะติดมณฑลยูนนานก็จะเปิดเสรีเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ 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 precursor สารตั้งต้นสารตั้งต้นก็จะ เข้าไปสู่แหล่งผลิตในเขตว้ามากขึ้นอันนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คุยกับทางเมียนมาแล้วก็เดี๋ยวประมาณปลายเดือนนี้ผมก็จะไปประชุมกับจีนนะครับเรื่องขอให้จีนช่วย เนื่องจากด่านพรมแดนยูนนานจะติดกับ เขตการควบคุมของว้านะครับแม้ว่าทางพม่าจะเข้าไปควบคุมแต่พม่าจะเข้าไปได้แค่แค่ชายแดนเหมือนกับที่เมียวดีพม่าก็จะได้แค่ด่านที่ตมแต่พอหลุดเข้าไปในเขตพื้นที่ชั้นในก็จะเป็นของกะเหรี่ยงกรณีที่เมียวดีเช่นกันครับที่มณฑลยูนนานด่านชายแดนเก็บเงินภาษีต่างๆเนี่ยก็ พม่าเก็บแต่พอหลุดเข้ามาพื้นที่ชั้นในเนี่ยว้าก็จะควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปขอความร่วมมือกับจีนในช่วยของ ช่วยในการสกัดกั้นสารตั้งต้นสารเคมีภัณฑ์ตัวทำละลายต่างๆที่จะเข้าไป ที่จะเข้าไปในเขตพื้นที่ของของว้าและที่สำคัญที่ผมเรียนก็คือว่า มีผู้ต้องหาอีกรายสำคัญอีกรายหนึ่งคือคือนายวีระหมื่นจดาซึ่งเป็นลูกเขยของพันเอก พันเอกจรโบอดีตเป็นอดีตของหน่วยกองกำลังแต่เป็นคนเป็นชาวมูเซอร์แต่อยู่ในความควบคุมของว้าอันนี้เป็นลูกเขยไปก็จะไปขอความร่วมมือกับจีนให้ช่วยเจรจากับว้าถ้าส่งตัวนายวีระหมื่นจดากลับกลับมาได้เนี่ย ยาเสพติดที่เข้าที่ทางอำเภอแม่ฟ้าหลวงณขณะนี้ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนไอซ์ยาบ้าแม้กระทั่งเคตามีน ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเข้าที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงเพราะอำเภอแม่ฟ้าหลวงเป็นเขตควบคุม ของพันเอกจรโบและก็นายวีระหมื่นหมื่นจดาซึ่งเป็นผู้สั่งการชาวไทยรายสำคัญ ที่ที่เราต้องการตัวมากในขณะนี้ครับ เบสครับมีท่านไหนเสริมไหมครับถึงกองทัพเรือกองทัพบกเชิญไหมครับ เชิญมีท่านไหนสอบถามได้ไหมครับ
เครือข่ายนี้ที่นำเรียนไปนะครับมันเป็นเครือข่ายของ ไออีซอซึ่งถ้าถ้าผู้สื่อข่าวได้ติดตามกับการเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่สองเนี่ยที่ขึ้นไปแถลงข่าวที่เชียงรายเนี่ยเรามีการค้นหลายจุดมากเลยแล้วก็ยึดทรัพย์ได้หนึ่งร้อยหนึ่งล้านไอยี่ซอเนี่ยมีภรรยาอยู่ที่แม่สายเชียงรายแต่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนพม่าสัญชาติพม่าเขาก็ไปอยู่ที่ฝั่งท่าขี้เหล็กแต่ก็มีศักยภาพในการเป็นผู้ประสานงานสั่งการให้ลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยและไปประเทศที่สามครับ
เดิมเนี่ยอายีซอก็จะมีเขาจะมีทรัพย์ที่ฝั่งไทยนะครับที่เราเปิดปฏิบัติการเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเรายึดหมดแล้วประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งล้านของเครือข่ายอายีซอ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายของอายีซอเพราะตัวก็จะเคลื่อนไหวที่ฝั่งเมียนมาครับ
คือสี่คนเนี่ยจะเป็นระดับสั่งการชุดที่ลำเลียงคราวนี้นะครับสี่คนที่เราจะออกหมายเพิ่มครับ
คือเรียนอย่างนี้ครับว่า สำนักงานปปสเองเนี่ย เราเป็นหน่วยบูรณาการนะครับหมายความว่าการ ที่ เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ท่านภูมิธรรมได้ ได้ มอบนโยบายกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้ว่าการ จังหวัดทั่วประเทศเนี่ย จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างจากเดิม ในในขณะนี้แผนในการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลเนี่ยหลักๆมีอยู่สามแผนนะครับแผนแรกคือแผนการแก้ไขปัญหายาเสพติดปีหกแปด ซึ่งแผนเนี้ย สำนักงานปปสได้กำหนดตัวชี้วัดนะครับเป็น process indicator นี่ประมาณสิบเจ็ดตัวชี้วัด แล้วก็อีกสี่ตัวชี้วัดเป็น outcome indicator ก็จะเน้นเรื่องประชาชนมั่นใจหรือไม่ ประชาชนพึงพอใจหรือไม่สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ลดลงหรือไม่ประชาชนมีความรู้สึกปลอดภัยหรือไม่อันนั้นเป็นนั่นเป็นแผนแรกแผนที่สองก็คือ Seal Stop Safe แคบลงมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น Seal ก็จะมอบให้ทางกองทัพเป็นคนดูแล Stop ยาหลุดเข้ามาพื้นที่ชั้นในก็จะให้ตำรวจเป็นคนสกัดกั้น Safe ก็คือสร้างพื้นที่ปลอดภัยในชุมชนแล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือแผนของของท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง สิบสองจังหวัดทีนี้จะเห็นว่าเราขับเคลื่อนมาตั้งแต่หนึ่งตุลาปีหกเจ็ดจนถึงปัจจุบันเนี่ยถามว่าสถานการณ์ลดไหมลดลงอย่างมีนัยยะแต่บางจุดบางที่ประชาชนยังสัมผัส ไม่ได้หรือบางที่ยังมี ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ ท่านภูมิธรรมก็เลย ได้คุยกับทางสำนักงานปปสก็ได้เราก็ได้ ได้ ตกลงร่วมกันว่าเราจะโฟกัสไปที่หมู่บ้าน นะครับ ผมผมเรียนว่า ในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนไม่มียาเสพติดนะครับ ประเทศเพราะนั้นเนี่ยสังคมต้องปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับ vision เราต้องสังคมไทยต้องปลอดภัยจากยาเสพติด ถ้าใน vision จังหวัดก็จังหวัดต้องปลอดภัยจากยาเสพติด ในอำเภอก็ต้องอำเภอต้องปลอดภัยจากจากยาเสพติดแต่การ กำชับการปฏิบัติการของท่านภูมิธรรมเนี่ยท่านลงไปที่หมู่บ้าน นะครับลงไปที่หมู่บ้านเพราะฉะนั้นหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นถือว่าเป็นโครงสร้างของสังคมที่เล็กๆนะครับหมู่บ้านหนึ่งอาจจะมีหมู่บ้านแค่ร้อยกว่าหลังคาเรือนเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวบ้านเขาจะรู้ว่าหลังไหนค้ายาเสพติดหลังไหนเสพยาเสพติดเพราะฉะนั้นในรอบสามเดือนนับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมจนถึงสิ้นสามสิบกันยาเนี่ยหมู่บ้านต้องปลอดยาเสพติดนะครับเมื่อกี้แรกๆผมจะพูดว่าปลอดภัยปลอดภัยเนี่ยยังคือยังมีการอาจจะมียาเสพติดอยู่แต่ว่าสังคม ไม่ได้ไม่ได้ทำให้สังคมรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ใน ในคำสั่งของท่านภูมิธรรมรอบนี้ ทางผู้ว่าการจังหวัด ทาง ผู้กำกับการจังหวัดจะต้องทำให้หมู่บ้านปลอดยาเสพติด นั่นหมายมันถึงเกิดธรรมนูญหมู่บ้านแต่ธรรมนูญหมู่บ้าน เราพยายามแนะนำให้ให้ให้หมู่บ้านใช้คำใช้กฎกติกาเขียนว่าหมู่บ้านของเราต้องไม่มียาเสพติดทุกประเภทโดยเด็ดขาด นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแนวคิดนี้มันจะค่อยๆขยายขึ้นเอาล่ะครับมันอาจจะไม่ได้เห็นผลโดยทันทีแต่เมื่อไหร่ที่ กลไกของรัฐโดยเฉพาะ ฝ่ายปกครอง ซึ่งมีผู้ว่าการจังหวัดมีนายอำเภอมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นกลไกตำรวจก็จะมีผู้บังคับการจังหวัด ในมีผู้กำกับในพื้นที่ ทำงานสอดประสานกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะทำให้ เกิดหมู่บ้านที่ปลอดยาเสพติดเมื่อเกิดหมู่บ้านที่ปลอดยาเสพติดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสังคมเราก็จะเกิดความปลอดภัยอันนี้คือเจตนารมณ์ของของของการปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งผมว่าเข้มข้นขึ้นหมายความว่า ทุกภาคส่วนต้องลงมาจะต้องจะจะทำงานแบบ เอาเท้าเรานะลาน้ำไม่ได้แล้วทุกคนต้องเข้มข้นต้องต้องต้องเพราะชาวบ้านเขารู้ว่าหลังไหนค้ายาเสพติดอันนี้สำคัญครับถ้าไม่ขับเคลื่อนอย่างนี้เนี่ย คือคือผมเรียนว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยถ้าภาครัฐจะแก้ไขอย่างเดียวยากครับ ภาครัฐจะต้องทำให้สังคม หรือชุมชนหรือหมู่บ้านลงมาร่วมกันแก้ไขปัญหาสิ่งที่จะทำให้หมู่บ้านชุมชนสังคมลงมาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด สิ่งที่ต้องรัฐต้องทำก็คือรัฐต้องสร้างความมั่นใจรัฐรัฐต้องสร้างความศรัทธารัฐต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เขาเกิดขึ้นถ้าเขาถ้าชาวบ้านเขาศรัทธามั่นใจและเชื่อมั่น ใน ในในการขับเคลื่อนของรัฐเขาจะลง มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนั่นแหละครับปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านก็จะก็จะปลอดก็จะไม่มียาเสพติดครับ เป็นไปได้ครับ ผมยืนยันครับเพราะว่าผมขับเคลื่อนผม ผมทดลองเมื่ออดีตท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งมิถุนาปีหกเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดสิงหาปีหกเจ็ดท่านเศรษฐาให้ผมขับเคลื่อนทดลองทำยี่สิบห้าจังหวัด นะครับยี่สิบห้าจังหวัดเราเลือกจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดมาก สิ่งที่หลังจากที่เราขับเคลื่อนเสร็จ เรามามีการมาทบทวน มาเวิร์กช็อปหลังการปฏิบัติจะเห็นว่า จังหวัดไหนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่ ซี อี โอ อย่างแท้จริงจังหวัดนั้น ยาเสพติดลดลงเมื่อยาเสพติดลดลงประชาชนก็ สิ่งที่สำคัญที่เห็นก็คือประชาชนเขาจะ หันมาร่วมมือกับภาครัฐมากขึ้น เพราะฉะนั้นเช่นกันครับ ถ้าภาครัฐ จริงจังจริงๆที่ผมเรียนครับ ท่านภูมิธรรมพูดชัดเจนนะครับว่ายาเสพติดมันไม่ใช่มันฝังรากลึกในระบบสังคมในชุมชนเรามานานแล้วนะครับ การแก้ไขยากไหมยากครับ แต่สิ่งที่ทำได้คือความตั้งใจและความจริงจัง ท่านถึงชัดเจนว่าถ้าข้าราชการภาคส่วนไหน มุ่งมั่นตั้งใจท่านก็จะ สนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตราชการคือขวัญกำลังใจ คนไหน ปล่อยปละละเลยหย่อนยาน ท่านก็จะลงโทษ อันนี้ชัดเจนครับ